เป็นโรคซึมเศร้าปล่อยไว้เสี่ยงอะไรบ้างนะครับเวลาเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ก็มีการพวกเบื่อเศร้าท้อโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่า มีความคิดไม่อยากอยู่สมาธิแย่ลง การกินเปลี่ยนไป การนอนเปลี่ยนไป พูดหรือทำอะไรช้าลง ไม่ค่อยอยากทำอะไรทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข นะครับ เวลาเป็นโรคเนี่ยนะฮะมันจะมีความเสี่ยงได้หลายอย่าง อย่างแรกก็คือความเสี่ยงในการฆ่าตัวตุย นะครับ อย่างที่สองก็คือว่าเวลาที่มันเศร้าโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่าเนี่ย มันก็จะทำให้เราเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง พอเราไม่มั่นใจเราก็รู้สึกว่าเราไม่ดีพอกับสิ่งนี้ บางทีก็ทำให้เราลาออกจากงานไปเลย พอเราออกจากงานปั๊บนะฮะทำงานไม่ได้ก็รู้สึกแย่อีก โทษตัวเองรู้สึกไร้ค่ามากขึ้นไปอีก นอกจากนั้นพอออกจากงานปั๊บมีความเครียดเรื่องการเงินอีกนะ พอเงินไม่ดีก็เครียดทำให้เศร้ามากขึ้นไปอีกนะครับ บางคนต้องจบด้วยการใช้สารเสพติดเพื่อทำให้ความรู้สึกเศร้าเนี่ยมัน เบาลงนะครับ บางทีต้องใช้ยาบ้ายาไอซ์หรือบางทีใช้เหล้าใช้บุหรี่เพื่อทำให้มันผ่านไปได้ หรือบางคนก็ใช้กินยานอนหลับเพื่อทำให้มันหลับได้ ส่วนบางคนที่พยายามฆ่าตัวตุยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมา บางคนกระดูกขาหัก หรือว่าบางคนหลอดอาหารทะลุ ก็มีปัญหาเรื่องการกลืน ต้องมี สายมาทางกระเพาะออกมานะครับ ก็พอมามารับการรักษาในภายหลัง ด้วยชีวิตที่มันพังไปแล้วเยินไปแล้ว ก็การรักษาซึมเศร้าก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีก นะครับ แต่ก็จะมีคนไข้บางประเภทนะครับ ที่เป็นซึมเศร้าแล้วมันสามารถหายเองได้ก็มีครับ เพียงแต่ว่าถ้ามาพบผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เราก็จะมีการให้ยาการบำบัดทำให้ร่นระยะเวลาของการป่วยได้ทำให้ความป่วยเนี่ยรุนแรงน้อยลงนะครับ แล้วก็ทำให้โอกาสกลับเป็นซ้ำเนี่ยน้อยลง นะครับ ก็ถ้าใครมีประสบการณ์รักษาซึมเศร้ายังไงบ้าง หรือมันหายเองได้ยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ